ถ้าซื้อหุ้น 800,000 บาทจะได้ปันผลต่อปีเท่าไหร่ มีสูตรคำนวณไหม ก็ต้องบอกว่าจะกี่บาทเนี่ยอันเนี้ยไม่เกี่ยวนะ มันจะเกี่ยวว่าเราถือหุ้นกี่หุ้นและเขาปันผลต่อปีเท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันจะได้เข้าใจมากขึ้น สมมุติว่าเรามีเงิน 800,000 บาท เอาไปซื้อหุ้นตัวละ 100 บาทเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้ทั้งหมด 8,000 หุ้น และเราจะได้ปันผลปีนั้นเท่าไหร่เนี่ยก็อยู่ที่ว่าเขาปันผลเท่าไหร่เนาะ สมมุติว่าเขาปันผล 3% 3%เนี่ยจะเทียบกับราคาหุ้นณตอนนั้นนะ จะไม่ได้เทียบกับที่ 100 บาทตอนที่เราซื้อเนาะ สมมุติว่าราคาหุ้นตอนนั้นเนี่ยเหลืออยู่แค่ 80 บาท เพราะฉะนั้นพอ 3%เนี่ยเขาก็จะปันผลอยู่ที่ 2.4 บาทต่อหุ้น ซึ่งตรงนี้สังเกตดีๆนะว่าเราจะได้ปันผล แต่ถ้าดูส่วนต่างราคาเนี่ยเราจะขาดทุนไปแล้วหุ้นละ 20 บาทนั่นเอง กลับมาเรื่องปันผลกันต่อเนาะ เราจะได้เงินทั้งหมด 8,000 หุ้นคูณด้วย 2.4 บาท จะได้ปันผลมา 19,200 บาท แต่อย่าลืมว่าเงินปันผลเนี่ยต้องหักภาษีณที่จ่ายด้วย 10% เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้จริงๆก็แค่ 17,280 บาทแค่นั้น ถ้าเกิดว่าหุ้นตัวนั้นเขาไม่ได้ปันผล 3% เนาะเขาปันผลที่ 10% เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้ว่าหุ้นตัวนี้ปันผลที่ 8 บาทต่อหุ้น เราจะได้เงิน 64,000 บาท และหักภาษี 10% เราจะได้เงินจริงๆที่ 57,600 บาทนั่นเอง ซึ่งอันเนี้ยก็คือสูตรคำนวณเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีปัจจัยอยู่ 2 อย่างนั่นก็คือเรามีหุ้นอยู่ในมือเท่าไหร่ และเขาจ่ายปันผลให้เราเท่าไหร่ต่อปี ก็จะคำนวณได้ตามนี้เนาะ มีคำถามอะไรก็ถามมาได้